สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel ค่ะ วันนี้นะคะจาก็มีลายน่ารักน่ารักมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ทำก็ไม่ยากค่ะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ อุปกรณ์ก็มีนะคะ กรรไกรค่ะ ตังเหรียญ แหนบ วันนี้เราใช้ริบบิ้นสองสีค่ะ สีแรกนะคะ เราใช้ความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ใช้จำนวนทั้งหมด สี่ เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เกสรด้านในเราจะใช้สีเหลืองนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตามชอบนะคะ ที่เพื่อนๆมีแล้วค่ะ ตามชอบเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นละ ตานั้นตานี้นะคะ เอาตามชอบค่ะ อย่างจานนี้ด้านในก็ใช้ของตา ตามมงกุฎค่ะ สีขาวนี้เราใช้ตาระฆังค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เราพับลงมาค่ะ อยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะคะ เส้นที่หนึ่งเรานำขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองของเส้นที่หนึ่งไว้ เส้นที่สามของเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้าช่องด้านบนค่ะของเส้นที่หนึ่ง ในช่องของเส้นที่สี่นะคะ เราก็ดึงเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เสร็จในขั้นตอนนี้เราดึงให้กระชับก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะใส่สีใส่ตังเหรียญบาทก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะมีสองบาทค่ะ แต่ใช้เหรียญสองบาทนะคะ ทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยการพับเส้นสั้นนี้ลงมาค่ะ ทำทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สอดชายริบบิ้นนะคะที่อยู่ซ้ายมือค่ะสอดมาด้านขวามือนะคะ ทำการสอดล็อกอีกหนึ่งครั้งนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะเราทำการล็อกโดยการสอด เนี่ย สอดตามช่องนี้นะคะทั้งสี่ด้านค่ะทำเหมือนกันนะคะ พลิกกลับมาเลยค่ะ โค้งปลายริบบิ้นมาเป็นลักษณะนี้นะคะสอดเข้าช่องด้านข้างของฐานนะคะ มันกลวยแบบนี้เลยค่ะ ทั้งสี่ด้านเลย เสร็จเรียบร้อยทั้งสี่ด้านแล้วเราดึงให้กระชับนะคะ ทำการล็อกโดยการพับริบบิ้นลงลงมาอย่างนี้ค่ะดึงเบาๆค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะมาสอดนะคะ สอดริบบิ้นสีเหลืองนะคะเราจะมาต่อเป็นเกสรด้านในค่ะ สอดมาแค่พอดีกับฐานนะคะ ชิ้นที่สองค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ สอดไปด้านหลังนะคะของเส้นสีขาว ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่เส้นค่ะ เราก็จะมารวบเส้นที่หนึ่งค่ะ ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเหลืองกับสีขาวรวบมาทั้งสองเส้นเลยค่ะ ที่สองค่ะ ที่สาม ที่สี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือค่ะ เราค่อยๆพันนะคะ เราพันมาแค่แค่ครึ่งรอบนะคะ ให้เป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ ให้เป็นหน้าตาอย่างนี้ เอาแค่นี้พอนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ปล่อยเส้นสีเหลืองค่ะออกมานะคะ เอาใหม่นะคะ ปล่อยเส้นสีเหลืองออกมาค่ะ แล้วเราก็จะมาสอดนะคะ ทำเส้นสีเหลืองโค้งมาลักษณะนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างค่ะ เราก็จะปล่อยเส้นสีขาวออกไป เราทำเฉพาะเส้นสีเหลืองเท่านั้นค่ะในรอบนี้ บานริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ ในฐานถัดไปนะคะ เส้นสีเหลืองนะคะ ในรอบนี้เราทำเฉพาะเส้นสีเหลืองเท่านั้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราดึงให้กระชับนะคะ ดึงเบาๆค่ะ พอกระชับนะคะ อย่าดึงแน่นเกินไปนะคะ จะทำให้ริบบิ้นเรายับค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม จะตรงกับฐานนี้ใช่ไหมคะ เส้นสีขาว นับมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวโค้งไปด้านหลังนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดมาใต้ฐาน ใต้ฐานที่สามนะคะ ชายริบบิ้นจะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ มาโผล่ด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ เส้นที่สามค่ะ สอดในช่องถัดไปนะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่าง ริบบิ้นสีขาวนะคะโค้งไปด้านหลังอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอดใต้ฐานนี้เลย ชายริบบิ้นจะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็สอดครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราอยากให้ดอกเราฟูๆสวยๆแล้วก็ทำให้หลวมๆหน่อยนะคะ เราไม่ต้องดึงให้กระชับค่ะ ปรับกลีบดอกนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้สวยที่สุดสำหรับเราค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะมาตัดชายริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากเราก่อนใครเลยค่ะ สำหรับชายริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆจะตัดออกมาเป็นทรงไหนลักษณะไหนก็ได้ค่ะ ให้ดูสวยงามนะคะ คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ